สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 6 เดือน 3 กันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไรเราเข้ามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับผม ช่วงเวลา 12:32 ถึง 14:32 นะครับ เข้ามาดูในเขตจับกันเลยครับ เริ่มต้นที่เขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยนะครับ สภาพอากาศหิมะตกหนักโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ มาที่สภาพอากาศหิมะตกหนักนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย